ทุกๆวันที่ผมเล่นเกมนี้ ผมได้แต่เฝ้าภาวนา ไม่อยากให้วันนี้มาถึง แต่สุดท้ายแล้ว วันนี้ก็มาถึงจนได้ วันแห่งความเศร้า วันแห่งการจากลา วันที่คนเราจะสามารถพรากชีวิตผู้อื่น เพียงเพราะเงินห้า silver เฮ้ย
โซล่า
ค่าจ้างผมห้า silver
ใช่แล้ว
ผมมีค่าห้าบาทว่างั้น
<laughs> ตอนนี้ทุกคนอ่ะ ทุกคนได้รับค่าจ้างด้วยเงินห้าบาททั้งนั้น
โอ้โห
ไม่มีมากกว่านี้
สุดยอดจริงๆ
รู้สึกได้เลยว่า <laughs> ชีวิตนี้เคี่ยวที่ไหน
ความคาดหวังที่ทุกคนมีให้แก่ผมนั้นมีมูลค่าเท่านี้งั้นสินนั้นเนี่ย
กองกำลังห้าบาท
ได้ครับได้ผมก็จะสู้แบบห้าบาทนี่แหละครับผมก็จะปาดาวกระจายอย่างเดียวอยู่ไกลๆครับ พี่ฟุกถูกจ้างเท่าไหร่ครับ
ห้าบาท
ห้า silver โอเคเราก็เล่นแบบห้าบาทนี่แหละครับเดี๋ยวเราอยู่บนหลังคาเนี่ยเลยเออ
เล่นให้ดีเกินราคาเข้าใจไหม
ผมผมปาดาวกระจายพี่ฟุกก็นั่นแหละเจิดเจิดจานอย่างเดียว
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวปาปาโลกเดียว
ใช่แล้วล่ะ ตัวผมและผู้คนจำนวนมาก ได้ถูกว่าจ้างมาเพื่อตีบอสกิล ด้วยมูลค่าเพียงห้าบาท ซึ่งนี่ถือเป็นการก่ออาชญากรรมที่ไม่อาจให้อภัยได้ และการก่อเหตุในครั้งนี้นำโดยผู้ที่มีสมญานามว่าโทเมโตหรือก็คือมะเขือเทศนั่นเอง พอกันทีการกดขี่แบบนี้ มันจะต้องจบลงที่นี่และวันนี้ จะไม่มีใครต้องเจ็บปวดอีกต่อไป เพราะฉะนั้นแล้วฉันจะ
เขาบอกว่าท้าให้ร่วมดวลคืออะไรหรอ
มันเป็น quest ครับผมกดกดเลยครับกดเลย quest quest บอส
ผมขอ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
กดยืนยันใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ้าวทำไมตุยอ่ะ
โดนสวยไงโดนนินจา
ตายให้หมดตายตายแบบแบบบูมแบบแบบบูม
อะไรครับอะไรอะไร
คนคนคนที่ทำ
ไม่ตายไม่ตาย
คนที่ทำ
เอ้ยเอ้ย
โอ้
โอ้
หลังเลยไปไหนวะ
วีครับวี
วีวอวีหนี
ไปฝึกมาใหม่นะ
แม่จะอาบน้ำให้ซะหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ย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 
ลูกกี้คนที่ฆ่าคือลูกกี้ใครอ่ะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ใครครับ
แต่มันมีคำว่าแซดอะแต่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า
ให้ให้ให้พี่บินให้พี่บินเขาตู้พี่บินเขาตู้
ผม
ไม่อยู่ไหนวะ
ผมเปิดมิตินี้แล้วครับ
เปิดมิตินี้
ใช่แล้วล่ะ ด้วยโทสะนั้นทำให้ฉันได้พลั้งมือฆ่ามะเขือเทศไป ทั้งทั้งที่ในตอนแรกก็แค่อยากจะเจรจาขอค่าตัวเพิ่มแท้ๆและในวินาทีที่บ้าคลั่งนั้น ตัวฉันก็ได้พลั้งมือฆ่าชีโฮเทนกับนัตติด้วย แถมยังเกือบจะฆ่าแบบบูมไปแล้วอีกคน ไก่แค่เรื่องเงินห้าบาทมันจะทำให้เรากลายเป็นฆาตกรที่เลือดเย็นได้ขนาดนั้นเชียวเหรอ เออให้ทำไมกัน ไม่สิ ที่ฉันฆ่าพวกเธอทั้งสามคนไป ฉันไม่ได้ตั้งใจแต่อย่างใด ฉันไม่เคยอยากให้มันเป็นแบบนี้ แต่พอรู้ตัวอีกที ดาบอาชูรา มันก็มาอยู่ในมือคู่นี้แล้ว เอาเป็นว่า ฉันจะไม่ขอให้พวกเธอให้อภัย แต่ฉันอยากให้พวกเธอเข้าใจ และในเมื่อเข้าใจแล้ว ก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย
กำลังลงรูปกำลังลงรูป
จังหวะนี้แหละ
เฮ้ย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 จะเปิดแอร์จะเปิดแอร์ไอ้ไปดิวิ่งหนีวิ่งหนียังไม่มีอาวุธกูไม่มีอาวุธกูไม่มีอาวุธ
เอ้า
กูไม่มีอาวุธ
นี่แหละครับจังหวะเอ้าเฮ้ยทำไมตีกันไม่ได้ อ๋อมันเขตปลอดภัย
กำลังหนีไง
มันเขตปลอดภัย
อ๋อไม่เขตปลอดภัยโอ้
เออฮ่าฮ่า
โอ้โหไอเราอุตส่าห์แบบ
โห
นี่แหละจังหวะนี้แหละคนเยอะ ก็ก็ดีอย่างหนึ่งเหมือนกันครับผมจะไม่โดนโดนกระทืบตาย
ไอ้เหี้ยตอนนี้แหละบอกตอนนี้แหละตอนนี้แหละมับ